สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้กับพบพ้อยายนิวเก่าละจ้า พี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราว น้องซันวงศธร พี่น้อง เพิ่นก็เล่ากับว่าวันที่ 9 น่ะ บทบาทท้าทายมาก เริ่มกดดันแล้วนะ ซั่นพี่น้อง ตื่นเต้นแล้ว FC ก็พากันตื่นเต้นรอแล้วพี่น้อง สวยหล่อคักพี่น้องจ้า รอเบิ่งเด้อพระเอกกับนางเอกอันลิเกวันที่ 9 ธันวา พี่น้อง FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ งานนี้พลาดบ่ได้เด้พี่น้องจ้า เฮาจะต้องไปเบิ่งเด้อ ยายติดตามดูตั้งแต่สมัยแพรวอายุไม่มากเลย ยังเด็กอยู่เลย สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ ขอให้ปังๆนะคะ รอในกลุ่มแล้วค่ะ ป้าดพี่น้องขอแจกฟรีบัตรกลุ่มปิด 20 ใบ วันที่ 9 มกราต้องทำไงคะ ซันโอ้ยพี่น้องนะ หาคักพี่น้องจ้า ลองทักหาน้องซันดูนะคะพี่น้อง ทักเพจนี้เลยค่ะ น่ารักที่สุดเลยพี่น้อง FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้อง บทตบจูบต้องเข้ามาแล้ว น่ารักที่สุดเลย พี่น้อง FC ก็ตื่นเต้นละรอเลยเด้พี่น้องจ้า รอเบิ่งวันที่ 9 เพราะว่างานไหว้ครูอยู่บ้านน้องซัน พี่น้องจังใดก็อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดเด้อ บัตรราคา 129 บาท นางเอกรับเชิญอาจสิมีหลายๆคนไปรับเชิญอยู่พี่น้องจ้า แต่ว่าเฮารอเบิ่งรอลุ้นกันเด้อพี่น้องจ้า บัตรราคา 129 ทักเข้าไปในเพจอันซันวงศธร FC เด้อพี่น้อง แพรวเก่งอยู่แล้ว เอาได้สมบทบาทแล้วจ้า มารูปไหนเอาให้สุดเหวี่ยงไปเลยค่ะ พระเอกค่ะ ทุกท่านก็รอชมนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆจ้า แม่นพี่น้องตื่นเต้นเด้อพี่น้องนี่ พี่น้องจ้า FC ก็รอลุ้นตื่นเต้นสู้อยู่แล้วจ้า มืออาชีพเก่งอยู่แล้วค่ะ FC ท่านนี้เพิ่นก็ว่าติดตามแม่แพรวตั้งแต่แม่แพรวยังเป็นเด็กน้อยอยู่พี่น้อง น่าฮักคักพี่น้องจ้า สู้ๆน้องแพรว เก่งอยู่แล้วจ้า เชื่อว่าน้องแพรวต้องทำได้ ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ สู้ๆค่ะ รอแล้วค่ะ สู้ๆนะคะนางเอก น่าฮักคักพี่น้องจ้า สู้ค่ะ นางเอกเก่งอยู่แล้ว เคมีเข้ากันมากลูก ขอผลงานออกมาดีๆตลอด ดูทีไรมีความสุขมากจ้า ทุกๆคนในวงหมอลำซิ่ง รวมทั้งพระเอกลิเกน้อง เก่งมากทุกคนค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ แม่นพี่น้องจ้า สู้ๆเด้อ เป็นกำลังใจให้ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปจ้า งานนี้ไม่พลาดแน่นอนค่ะ แม่นอีหลีพี่น้องจ้า แม่ทำได้อยู่แล้ว สู้ๆ งานนี้พลาดไม่ได้จริงๆค่ะ แม่นอีหลีพี่น้องอย่าพลาดเด้อ ซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิด บัตรราคา 129 บาท คุ้มสุดคุ้มพี่น้อง ตื่นเต้นพี่น้องจ้า รอดูบทที่พระเอกกดดันค่ะ ทางนี้ฟินรอแล้วค่ะ แม่นพี่น้อง ฟินรอแล้วทางนี้ สู้ๆจ้า ตื่นเต้นรอแล้วค่ะ ทางนี้ สวยหล่อมากค่ะ ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ จะมาในแนวไหนก็มีครั้งแรกและจะดียิ่งๆขึ้นไปอยู่แล้วค่ะ สู้ๆนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆจ้า แม่นพี่น้องจ้า ก็ขอให้บอสแพรวพราวพร้อมทั้งทีมงาน พร้อมทั้งน้องซันวงศธร ไหว้ครูงานไหว้ครู เฮงๆปังๆรวยๆเด้อ เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย